ตอนตัดสินใจมาครั้งแรกนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องร่างกาย แล้วก็สุขภาพ ด้วยน้ำหนักที่เยอะ แล้วก็เป็นภูมิแพ้ พอมาสัมผัสอากาศที่นี่
อืม
อาการที่เป็นภูมิแพ้ก็ที่เคยเป็นอยู่ก็รู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ร่างกายที่เราเคยเจ็บปวด จากท่ากายบริหารที่หลวงปู่สอน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ซึ่งเราได้มากำจัดสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายเราอ่ะ ให้ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจในคำสั่งสอนที่องค์หลวงปู่มีต่อลูกหลาน
ค่ะ
แล้วก็อาหารการกินก็ดีเพื่อสุขภาพ
อืม
อืม สถานที่ที่เราหลวงปู่ให้ไปผ่อนคลายอาบน้ำแร่ก็ดีต่อประโยชน์ต่อร่างกายเรา
ค่ะ แล้วตอนนี้คือจากที่เข้ามาใช่ไหมคะ
นะ
น้ำหนักเราอาจจะเกินในช่วงที่ก่อนจะเข้า ตอนนี้น้ำหนักเป็นไงบ้างคะ
ใช่ รุ่นนี้พี่น้ำหนักมากที่สุดเลย
ค่ะ
แปดสิบสองจุดเก้า
ค่ะ
ตอนนี้น้ำหนักก็ลงมาเหลือ แปดสิบจุดสาม
แปด อ๋อ แปดสิบจุดสาม
ลงก็ลงไปได้เยอะแล้ว แต่ว่าสภาพร่างกายที่มันเครียดอ่ะ มันก็รู้สึกผ่อนคลาย
ค่ะ
แล้วก็ดูเบาตัวขึ้น
อ๋อ
ในท่าต่างๆที่องค์ครูบาอาจารย์สอน
ค่ะ
ซึ่งเป็นดีมาก ขอให้ทุกคนให้รีบมานะคะ เป็นคอร์สที่ดีมากต่อสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ